อุบัติเหตุทางรถยนต์ทางถนนเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ ยิวก็นั่งเป็นรถเก๋งเนาะนั่งข้างๆกับเพื่อน รถก็เฉี่ยวเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ตกสะพาน จากที่ ปกติเดินได้อยู่ดีๆอ่ะแค่เสี้ยววินาทีต้องกลับมาเป็นอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบโอ้ ชีวิตนี่คือบทเรียนจริงๆเหรออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นถามว่าอ่อนแอไหมยังเขาคิดว่าเดี๋ยวต้องฟื้นอะไรเงี้ย
การจะเป็นพยาบาลสามารถทำได้ในหลายบทบาท ไม่จำเป็นต้องยืน ไม่จำเป็นต้องเดิน ถ้าคนเรามีทัศนคติที่ดีมีสมองที่ดี เขาก็จะต้องทำอะไรได้ดี มันไม่น่าจะไปติดกับดักกับแค่เรื่องของ สภาพร่างกายหรือเปล่า นะครับ
อย่าพลาด ติดตามใน คนจริงใจไม่ท้อ